อ่ะเป็นไงบ้างน้องโอลิมปิกครั้งแรกในชีวิตกับฝรั่งเศสฮะ
ก็เหนื่อยครับ ตอนนี้ก็ขาไม่เหลืออะไรแล้วครับแต่ก็ ก็ประสบความสำเร็จตรงที่ว่า ทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้ว่า จะไม่หยุดจนกว่าจะแบบร่างกายจะไปต่อไม่ไหวนะก็ทำเต็มที่ที่สุด
เป็นแผนไหมฮะหนีตั้งแต่ต้นเลยขายของแต่ต้นเลยฮะ
จริงๆมันก็มันก็เป็นแผนคือเป็นไปทำการบ้านจากโอลิมปิกที่โตเกียวมาคือกลุ่มนี้เนี่ยเขาออกไปแล้วก็เขาได้ gap ถึงแบบยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยแล้วเขาไปถึงจุดสำคัญก่อน แล้วเขาก็จบการแข่งขันได้หมดเลยอะไรเงี้ยคือมันก็คือเหมือนว่า มันห้าสิบห้าสิบแบบแผนนี้แต่ว่า พอพอโดนรวบแล้วอ่ะได้กลับมาอยู่ในกลุ่มแล้วก็คือเออ อยู่ในกลุ่มก็แบบโคตรเร็วเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าดีตรงที่ว่าได้ลอง ถ้ามันสำเร็จขึ้นมามันก็มันก็โอเคครับ
ตั้งใจเอาพินมาโชว์เลยไหม ที่โชว์ธงชาติไทยอ่ะไหนนะโชว์
โอ้อันนั้นอันนั้นถือว่าเป็นช็อต
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เป็นช็อตเด็ด
นี่นี่นี่ ธงชาติไทยนะนี่เห็นในถ่ายทอดสดนะโอ้โห
เครื่องราง
เครื่องรางนะ
ปู่ครับหลวงปู่กับท้าวเวสสุวรรณครับ
โอ้นี่คือเคล็ดลับของเจ้าเฟรมนะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ปั่นจักรยานได้นิดหน่อย
<laughs> เท่ากับวันนี้สองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ road race ชายโอลิมปิกก็ สั้นๆเลยครับ โคตรเหนื่อย
บรรยากาศเป็นไงสองข้างทางคนเชียร์เยอะมากๆฮะยุโรปเนี่ย
โอ้โห ครับ หูอื้อครับแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ คือกองเชียร์ที่นี่คือเขา crazy มากแล้วแบบผมชอบมากแล้วมันมันเหมือนมันส่งพลังให้เราด้วยครับในบางจังหวะที่แบบว่าเราเราลืมความเจ็บปวดไปเลยอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าเสียงเชียร์ก็ขอขอบคุณ พี่น้องชาวไทยนะครับแล้วก็ชาวเจียงไฮ้แล้วก็ชาวแม่สายบ้านผมด้วยนะครับที่ส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับก็ สู้ต่อครับทัวร์นาเมนต์หน้าเจอกันครับ
ผมว่าใน หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรแรกนะครับมันเป็น มันเป็นคำตอบอยู่แล้วว่า เรามาที่นี่เรามาทำอะไรเราไม่ได้มาเดินแบบ นะเรามาแข่งกีฬาแล้วเรามาโชว์ให้ชาวโลกเห็นว่าเฮ้ยในโลกของจักรยานมีประเทศไทยอยู่นะ เฟรมก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าน้องไม่ได้กลัวคู่ต่อสู้มันไม่มีโอกาสที่จะแบบแข่งกับระดับ Pro Tour แบบนี้บ่อยๆหรอกครับใช่ไหมครับแต่ระยะทางกับเส้นทางเนี่ยคือพวกนี้มืออาชีพจริงๆแข่งกันแบบออแดกอะแต่ขี่กันเพจ Pro Tour นะที่เราต้องต้องเจอนะครับก็น่าเสียดายที่แบบว่า โดน time cut ไปไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับไม่งั้นเราอาจจะได้เห็น จบการแข่งขันได้สวยๆมันมันแลกกันนะครับคือหลายๆประเทศที่ไม่ออกอาวุธเลยเนี่ยนะครับ จีนเกาหลีเขาไม่ออกอาวุธเลยขี่ตามกลุ่มอย่างเดียวแต่จบการแข่งขันแต่ ผมว่ามันมันไม่หล่อเท่าแบบหนึ่งร้อยหกสิบกิโลที่เฟรมทำให้โลกเห็น
หลังจากเห็นเฟรมเนี่ย
โอ้ยอันนี้ต้องต้องถามคนดูครับว่าสนุกกับน้องไหมแล้วก็น้อง entertain ได้ขนาดนี้ผมว่า หลายๆคนก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้ได้มามาปั่นจักรยาน
ขอคำคมสั้นๆพี่
พวกเรา ถูก จับโยนเข้าไปอยู่ในฝูงหมาป่าแล้วกลับออกมาด้วยตำแหน่งจ่าฝูงนะครับ